เฮ้ย มัดกามือนี่คือเป็นซี่หลายๆว่ะ มันมัดด้วย
มัดใหญ่มัดน้อยก็ปนกันนะ
โอ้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  ฝุ่นนะ กากากา มองในดำก็นั่นเขียวเถอะวะ โอ้ยเป็นแถววันนี้โย
จีบมันเฮ็ดหน่อยสะเพาะสะแพะนี่ ลงไปสามรถหุ้มส่วนไหนบ่เป็นตานี่ อืม เออโผไปเอาคนแม่โอ้บางนี้เป็นเดินเลยเด้ ลงไปสามเลย ไปรูปกินนะ
อันขี้น้ำมันบกแล้วมัน อยู่ในกล่องก็งามอยู่ แต่อย่าให้